ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องติณห์Lego2นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนลง mod เลือดสาดกระจายนะครับ ใน GTA V นะ ก็เดี๋ยวไปลง กันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทุกคนนะครับก็ไปโหลดไอ้นี้มาก่อนนะ ไปโหลดไฟล์มาก่อนก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โอเคพอโหลดไฟล์มาแล้วใช่ไหม ก็แตกไฟล์อะไรให้มันเรียบร้อยนะ ไฟล์ชื่อนี้ ชื่อมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่ก็เอาอันนี้เลย แล้วก็เห็นอันนี้ไหมครับไอ x อะไรนะ v ที่มันมี .opv หรือว่ามันจะเป็นรูป OpenIV นะครับ ก็ให้ทำการนะครับเอาไฟล์อันนั้นแหละ นะครับ ลากเข้าไปใน OpenIV นะครับ ลากเข้าไปนะครับ ปุ่มมันก็จะเด้งหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็กด install เลยนะครับ แล้วก็กด mod folder เลยนะครับ โอเค กด install ไปเลยครับ โอเค แล้วก็รอก่อนนะครับวันหนึ่งโอเคทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นที่ตัวเกมเลยนะ โอเคทุกคนมันก็เข้ามาแล้วนะโอเค เดี๋ยว แล้วก็เข้ามาแล้วเนาะก็จะทำไมเนี่ย ก็เดี๋ยวนะทุกคนก็จะ โอ้ย อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ ช่างมัน ก็นะครับทุกคนก็เดี๋ยว ตัวไปหาแฟนกินนะก็ไม่รู้มันต้องทำ จะเทสยังไงอ่ะคือ ยิงคนใช่ไหม ใช่น่าจะยิงคนโอเคเราไปหาคนเดี๋ยวไปยิงคน แปลกไหม หายิงคน ทุกคนแผนที่ไม่ติด ก็ แผนที่ไม่ต้องมาสนใจมันก็ได้นะ โอเคเดี๋ยว เสกหมด อันนึง เสกอันนี้ก่อนไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย บ้า บ้าจริงๆ มาจากไหนนี่ โอ้ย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  เดี๋ยวว้าไปตรงนี้ โอเค โอ้โห โอ้โห สภาพ คือยังขับได้อยู่ โอ้โหแต่อันนี้คือแหลกมาก ไม่แหลกหรอกมันก็ พอได้ นะ โอเคทุกคน เราก็จะไปหาคนกันนะ การทดลองมอด ถึงสุดแปลกประหลาด โอ้ บินขึ้นมาเฉย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอ เป้าหมายที่เราต้องใช้การ ไหนดูซิว่า เป็นยังไง โอเคทุกคนมอสลงได้ผล โอเค มอสลงติด ใช้ได้ เดี๋ยวลองส่องควง มอดนี้ เปิดความซาดิสในตัวคุณ หุยตายไหมน่ะ มอสติดนะครับ แต่มันอาจจะบักนิดนึง เลือดเต็มตัวเลย เลือดโคตร PNG อะทุกคน โอ้โห เลือดโคตร PNG ดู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  โอ้ ไม่ตึงเลยหมดนี้ ว่ายน้ำแล้วมันจะช่วยอะไรไหม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาอย่างกับเวนอมไปแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรไม่ตึงเลย ไม่เจออะไรดีขนาดนี้ แย่ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยววาร์ปไปเซเวอร์เลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ใช่ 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 โอเค ทุกคนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ นะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวใช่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  ก็เดี๋ยวจะมาสอนเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ เขาเรียกว่า ทำให้ลบมอดออกจากตัวเกม GTA V นะก็คือกดเข้าไปที่ใช่ไหมคลิกขวาที่ GTA V แล้วก็ไปที่จัดการ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะกดเลย แล้วก็ค่อยโหลดอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเพิ่งโหลดนะครับ ก็ให้ทุกคน เข้าไป ใน นี้โอเคไปไหม บานามา นี่ก็คือถ้าเราให้เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่คือไฟล์ตัวไฟล์ mod ของเราหมดเลยทุกอย่าง ก็จะลบออกไปหมดเลยนะ delete ไปเลย โอเคทำการ ล้าง mod ทุกอย่างออกไปเลยเนี่ย ลบไอ้โฟลเดอร์ GTA V ออกไปเลยเนี่ยลบไปเลย นะทุกคนแล้วก็ ไปโหลดใหม่นะที่ Steam ไปโหลดใหม่อีกรอบนึงมันใช้เวลานานหน่อย คอมใครแรงก็โหลดไว คอมใครไม่แรงก็โหลดช้า โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพบเจอกันใหม่บ๊าย